สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ทักษะในศตวรรษที่ 21 โดยจะใช้หลัก 3R 8C มีอะไรกันบ้าง ไปพบกันเลยค่ะ
R ตัวที่ 1 reading ทักษะการอ่าน ทักษะการอ่านถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราเป็นอย่างมากค่ะ การอ่านไม่เป็นเพียงแค่การอ่านผ่านตัวอักษรเท่านั้น แต่เป็นการทำให้เราได้รับรู้ถึงความรู้สึกของผู้เขียนที่จะสื่อต่อเรา การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แน่นอนค่ะ การอ่านทำให้เรามีสมาธิมากยิ่งขึ้น และทำให้เราสื่อสารเป็นอย่างดี ทั้งในการทำงานแล้วก็ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ
R ตัวที่ 2 writing ทักษะการเขียน ทักษะการเขียนเป็นทักษะที่สำคัญ เราสื่อสารออกไปผ่านรูปแบบของการเขียน ไม่ว่าจะเป็นการส่งจดหมาย การสนทนาผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย หรือการเขียนเรียงความเป็นต้น ดังนั้นเราต้องเข้าใจในหลักไวยากรณ์เสียก่อน จึงจะทำให้ผู้อ่านเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารออกไปได้ค่ะ
R ตัวที่3นะครับ arithmetic นะครับ เป็นทักษะในการคำนวณนะครับ ทักษะในการคำนวณนะครับสำคัญมากกับปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศหรือภายในประเทศนะครับ จะเป็นการค้าหรือว่าจะเป็นการบวกลบคูณหารของการเรียนในปัจจุบันนะครับ ยิ่งระดับสูงขึ้นไปนะครับ เราจะมีการต่อยอดนะครับ ในทักษะต่างๆนะครับ
C ตัวแรกของเรานะคะก็คือ Critical Thinking and Problem Solving นะคะก็คือการมีความคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ไขปัญหานะคะ อย่างแรกก็คือการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ก็คือการคิดไตร่ตรองอย่างมีเหตุผลรอบคอบ ซึ่งทักษะนี้นะคะจะมีความกระตือรือร้นอยู่เสมอ เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาค่ะ 2. ทักษะการแก้ไขปัญหานะคะ จะมีอยู่ 4 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือ การกำหนดปัญหา สาเหตุของปัญหา อันที่2นะคะก็คือการคัดเลือกเครื่องมือในการแก้ปัญหา 3 ก็คือดำเนินการแก้ปัญหา และ 4 ตรวจสอบและปรับปรุงการแก้ไขปัญหาของเรานั่นเองค่ะ
Creativity and Innovation ความคิดสร้างสรรค์และความคิดเชิงนวัตกรรม ซึ่งความคิดสร้างสรรค์นะคะก็คือ ความคิดริเริ่มเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาขึ้น โดยมีความคิดอยู่หลายวิธี เช่น การระดมความคิด หรือแม้กระทั่งการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ และความคิดเชิงนวัตกรรมนะคะ ก็คือการทำสิ่งใหม่ขึ้น หรือว่าการพัฒนาขึ้น อาจจะอยู่ในรูปแบบของความคิด การกระทำการประดิษฐ์ขึ้น เพื่อที่จะใช้เป็นสื่อหรือผลงาน ซึ่งผู้เรียนนะคะจะต้องมีการพัฒนาเพื่อที่จะสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพ และดำรงชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับ C ที่ 3 นะคะ Collaboration Teamwork and Leadership การทำงานร่วมกันเป็นทีมและภาวะผู้นำ เป็นการนำความรู้มาแลกเปลี่ยนกับสิ่งใหม่ๆ กับคนต่างๆ และก็จะสอนทำให้เกิดความเป็นผู้นำภายในหมู่คณะนั่นเองค่ะ
ค่ะ Cross Culture Understanding นะคะ ก็คือความเข้าใจในความแตกต่างของวัฒนธรรมนะคะ ผู้เรียนนะคะมีความรู้แล้วก็มีความเข้าใจในวัฒนธรรมแต่ละภาษา จนสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือ เราสามารถวางตัวได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็สามารถมองวัฒนธรรมได้อย่างหลากหลายค่ะ
ค่ะสำหรับ Communication Information and Media Literacy นะคะ หรือทักษะการสื่อสารและการรู้เท่าทันสื่อนะคะ ทักษะการสื่อสารนะคะ เรานะคะควรจะพูดให้ตรงประเด็นเจาะจงและชัดเจนค่ะ อีกทั้งนะคะเราควรจะใช้สีหน้าท่าทางและลักษณะภาษากายนะคะ เพื่อให้การสื่อสารของเรานะคะ มีความเชื่อถือและเชื่อมั่นต่อผู้ฟังมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนการรู้เท่าทันของการใช้สื่อนะคะ จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนะคะ โลกของโซเชียลนะคะ ได้มีการเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ เราควรจะใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็ การเสพนะคะ อย่างมีสตินั่นเองค่ะ
Computing and ICT Literacy ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ และการรู้เท่าทันสื่อ ICT คือการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการสื่อสารข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบาย เพื่อนำไปใช้ในงานด้านต่างๆ โดย ICT กับผู้เรียน ICT เพื่อใช้ในการเข้าถึงค้นคว้า รวบรวม ประเมินผล และสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ การรู้เท่าทันสื่อ 1. การเข้าถึง คือการเข้าถึงเนื้อหาอย่างมีประสิทธิภาพ 2. การวิเคราะห์ คือการตีความเนื้อหา 3. การประเมิน คือการประเมินคุณค่าว่าเนื้อหาที่วิเคราะห์นั้น สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากน้อยเพียงใด และ 4. ความคิดสร้างสรรค์ คือการมีความคิดสร้างสรรค์เพื่อสร้างเนื้อหาอย่างมีประสิทธิภาพและให้ได้ความหลากหลายนั่นเองค่ะ
Career and Learning Skill นะคะ เป็นทักษะอาชีพและทักษะการเรียนรู้นะคะ ผู้เรียนนะคะมีความรู้แล้วก็มีความสามารถในการตัดสินใจได้ด้วยตนเอง โดยจะมีครูและผู้ปกครองเป็นคนคอยให้คำแนะนำแล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้ จนสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือ ผู้เรียนนะคะสามารถตัดสินใจในการเลือกประกอบอาชีพได้ด้วยตนเอง เช่นจะเลือกประกอบอาชีพครู คุณหมอพยาบาลเป็นต้นค่ะ
ต่อมานะคะ compassion นะคะ หรือ การมีความเมตตาคุณธรรม และมีความระเบียบวินัยนะคะ เรานะคะควรจะมีความเมตตาต่อผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ และสิ่งสำคัญก็คือการมีระเบียบวินัยค่ะ เรานะคะควรจะอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้นะคะ เพื่อใช้ชีวิตนะคะอย่าง ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ที่ได้ยึดถือค่ะ
ค่ะ และนั่นก็คือทักษะการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ 21 ตามหลัก 3R8C นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ